สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาแนะนำนะครับ ศูนย์มะเร็งรังสิตนะฮะหรือว่าศูนย์มะเร็งธัญบุรีรังสิตนครนายกนะครับ ประมาณคลอง 10 ถึงคลอง 11 นะครับ สมัยก่อนที่นี่จะเรียกว่าบ้านพักฟื้นมะเร็งนะครับ <coughs> ก็จะเป็นศูนย์ที่ดูแลเกี่ยวกับการฉายรังสีนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ในพื้นที่ย่านปทุมธานีนะครับ หรือจะเรียกชื่อเต็มๆนะครับว่าโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรีนะครับ หรือจะเรียกศูนย์มะเร็งธัญบุรีก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาลึกพอสมควรนะครับ จากปากทางนะครับ ถ้าไม่มีรถส่วนตัวอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องนั่งแท็กซี่หรือว่าเหมารถมานะครับ บริเวณข้างๆโรงพยาบาลข้างหน้าก็จะมีที่จอดรถประมาณนึงอยู่นะครับ สังเกตว่ารถไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างเงียบ จนนึกว่าเป็นวัดหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ภายในจะค่อนข้างร่มรื่นมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะมีมุมพักผ่อนหย่อนใจเยอะอยู่นะครับ เหมือนมีพัทธสีมาด้วยนะครับ ก็แปลกๆดีเหมือนกัน ข้างบนนั้นที่จอดรถเหรอนั้นน่ะ ข้างในเห็นอาคารเด่นสง่าอยู่อาคารเดียวนะครับ ชื่ออาคารกาญจนบารมีครับ
กรุณาสวมแมส
ด้านหลังมีร้านค้าสวัสดิการนะครับ รวมถึงร้านชากาแฟนะฮะ มีร้านไก่ด้วย มีร้านฮอมลาโมนคาเฟ่นะครับ อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลนะครับ ทะลุออกมาได้นะฮะ ดูดีกว่าว่าร้านค้าสวัสดิการมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีซาลาเปาซั่งไฮ้ มีร้านน้ำแล้วก็ร้านขนมนะครับ
เล็กตายเล็กตายแล้วนะ
ขนมเยอะแยะเลย เนี่ยอ๋อครับ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยจั๊บเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคานะครับ นี่จะเป็นร้านตามสั่งนะครับ ออกไปข้าวราดแกงนะครับ ก็ ดูน่ารับประทานอยู่นะครับ ก็ที่นี่จะเป็นสถาบันมะเร็งนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนต่างๆนะครับ การกินการอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ กินยังไงให้ปลอดมะเร็งนะครับ ที่จอดรถด้านหลังก็กว้างขวางอยู่นะครับ จะมีตลาดนัดย่อมๆด้านหลังโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็สามารถมาเดินช็อปกันได้นะครับ ระหว่างรอหรือว่าระหว่างหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็จะเป็นราคานะครับ ที่ร้านฮอมลามูนคอฟฟี่นะครับ น่าจะเปิดอยู่ ระหว่างรอเราก็มาเดินหาของกินกันนะครับ มันก็มากินคาปูนะครับ แก้วละ 40 บาทนะครับ ร้านด้านหลังโรงพยาบาล ก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับ โอเลี้ยงชากาแฟโกโก้โอวัลตินนะครับ อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ กาแฟส้มมีหรือเปล่าดูสิ อาคารโภชนาการนะครับ ทางเดินข้างโรงพยาบาล ถ้ามีใครมาเล่นดนตรีให้น่าจะดีนะครับ สำหรับนักเปียโนที่อยากจะมาจิตอาสาก็น่าจะมาทำได้นะครับ ส่วนห้องน้ำนั่นนะครับ มีรถกอล์ฟบริการด้วยนะครับ บรรยากาศด้านหลังของอาคารนะครับ ก็จะร่มรื่นประมาณนี้เลยนะฮะ บรรยากาศ outdoor คุณนายกำลังจิบกาแฟนะครับ วัดความดันนะครับ ก็ใกล้เคียง เดิน ขึ้นมาถึงชั้น 9 แล้ว ลมเย็นดีนะครับ บนนี้ประมาณชั้นที่ 11 นะครับ วิวพาโนรามาก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นวิวพาโนรามานะฮะ ชมบรรยากาศจาก ศูนย์มะเร็งธัญญะนะครับ ชั้น 11 นะครับ ลึกเข้ามาจากปากทางประมาณสัก 2 กิโลนะฮะ ก็มีรถกอล์ฟบริการนะครับ ครับ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้เลยนะฮะ มีตึกคล้ายๆสารศาสตร์อยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสาขาไหนนะครับ มีบันไดลงมาข้างล่างด้วย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับบรรยากาศของ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรีนะฮะหรือศูนย์มะเร็ง รังสิตคลอง 10นะครับ ว่าบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับขอบคุณรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย